เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่ากว่าจะมาเป็นประเทศไทย ลาว กัมพูชา Myanmar ในปัจจุบัน พวกเขาเหล่านี้จะผ่านยุคไหนมาบ้าง เรามาสรุปยุคต่างๆในแต่ละประเทศภายในไม่เกิน 8 นาทีนี้กันเลย ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 4 ประเทศจากยุคหิน จนมาถึงยุคปัจจุบันกว่า 5,000 ปีพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง 1. เรามาเริ่มที่ประเทศไทย ยุคก่อนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเริ่มขึ้นในยุคถ้ำวิญญาณ 9,000 ปีก่อนคริสตศักราชถึง 5,500 ปีก่อนคริสตศักราช เราจะเห็นจากศิลปะในถ้ำต่างๆทั่วประเทศไทย จากนั้นก็จะเข้าสู่ยุคบ้านเชียง 2,100 ปีก่อนคริสตศักราชถึงคริสตศักราชที่ 200 จากนั้นก็จะเข้าสู่อาณาจักรมอญเขมรที่เรืองอำนาจสุดๆในบริเวณนี้ ถือกำเนิดยุคฟูนาน ยุคทวารวดี ยุคอาณาจักรละโว ยุคเขมร ยุคหริภุญชัย ยุคตามพรลิง ซึ่งอาณาจักรของคนไทยหรือคนไตเริ่มจากฮาราเงินยางเชียงแสน จากนั้นก็ไล่มาพะเยา ลพบุรี กรุงสุโขทัย จากนั้นก็เข้าสู่สุพรรณภูมิ ล้านนา น่าน นครศรีธรรมราช พอรวบรวมอาณาจักรได้ประมาณหนึ่งก็เข้าสู่ยุคกรุงศรีอยุธยา ณ ขณะนั้นก็มีเมืองเชียงใหม่ หลังจากกรุงศรีอำนาจเสื่อมลงก็เข้าสู่การตั้งกรุงใหม่นั่นก็คือกรุงธนบุรี และก็ย้ายเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะมีประเทศสยามนี่แหละ ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมา จากสยามก็ได้เปลี่ยนชื่อประเทศมาเป็นประเทศไทย และก็ใช้ชื่อประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ แม่เรียกได้ว่าผ่านมาหลายยุคหลายสมัยกันเลยทีเดียว 2. ประเทศลาว มาในยุคที่บริเวณลาวสามารถรวบรวมพื้นที่ต่างๆและตั้งเป็นรัฐหรือเมืองขึ้นมาได้ เริ่มจากเมืองเสือหรือเมืองชวา จากนั้นอาณาจักรก็เริ่มใหญ่ขึ้นเข้าสู่สมัยล้านช้าง พอมันใหญ่ขึ้นก็เลยเกิดปัญหาอำนาจต่างๆ จากนั้นล้านช้างก็แตกเกิดเป็นยุคอาณาจักรภูมิภาค ก็จะประกอบไปด้วยอาณาจักรเวียงจันทร์ อาณาจักรหลวงพระบาง เมืองพวน และอาณาจักรจำปาสัก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็เข้าสู่ยุคล่าอาณานิคม เกิดกบฏลาว หรือกบฏเจ้าอนุวงศ์ และหลังจากนั้นก็เข้าสู่สงครามห่อ สงครามฝรั่งเศสกับสยาม จนทำให้สยามสละพื้นที่ของฝั่งแม่น้ำโขงไป ซึ่งนั่นก็เป็นพื้นที่ของประเทศลาวทั้งหมด ลาวก็เลยตกอยู่ในรัฐอารักขาของฝรั่งเศสแห่งประเทศลาว จากนั้นฝรั่งเศสกับไทยก็ต่อสู้กันมาเรื่อยๆ และสุดท้ายยุคที่ญี่ปุ่นรุ่งเรือง ญี่ปุ่นก็ได้ยึดครองลาวในปี 1945 พอหลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้ต่อสงครามโลกครั้งที่2ก็ได้เกิดขบวนการเสรีลาว จนทำให้ลาวเข้าสู่ยุคอิสระ หรือลาวยุคใหม่ ซึ่งประกาศเอกราชมาเป็นพระราชอาณาจักรลาว โดยมีพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นความวุ่นวายก็เกิดขึ้นที่เมืองลาว เกิดสงครามกลางเมือง เวียดนามเหนือ บุกลาว ซึ่งอยู่ในช่วงคอมมิวนิสต์เรืองอำนาจสุดๆ หลังจากนั้นไม่นาน ลาวก็เลยตกอยู่ภายใต้ระบบคอมมิวนิสต์ จนทำให้สุดท้ายก็ได้ถือกำเนิดสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยเป็นการปกครองในระบบคอมมิวนิสต์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา 3. กัมพูชา เริ่มจากประวัติศาสตร์ยุคแรกของกัมพูชา ซึ่งเกิดในอาณาจักรฟูนาน ในศตวรรษที่ 1 ถึงศตวรรษที่ 6 จากนั้นอำนาจของฟูนานก็เริ่มเสื่อมลง จึงทำให้เกิดอาณาจักรเจนละในศตวรรษที่ 6 ถึงศตวรรษที่ 9 พอจักรวรรดิเจนละเสื่อมอำนาจลงก็ทำให้เกิดความแข็งแกร่งของอาณาจักรพระนคร หรือที่รู้จักกันดีในจักรวรรดิเขมรในศตวรรษที่ 9 ถึงศตวรรษที่ 15 และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคมืดของจักรวรรดิเขมร จักรวรรดิเขมรเสื่อมอำนาจลง ก็ได้ทำให้เกิดจักรวรรดิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมัยจตุมุข สมัยระแวก ซึ่งก็ได้เกิดสงครามสยามกับกัมพูชา สมัยอุดง สมัยที่จักรวรรดิเหงียนรุกรานอาณาจักร และหลังจากนั้นไม่นานก็เข้าสู่ยุคล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส จึงทำให้กัมพูชาตกอยู่ในรัฐอารักขาของฝรั่งเศส และกลายเป็นอินโดจีนของฝรั่งเศส พอหลังจากนั้นไม่นานญี่ปุ่นเรืองอำนาจ กลายมาเป็นว่ากัมพูชาอยู่ภายใต้ของญี่ปุ่น หลังจากผ่านพ้นยุคล่าอาณานิคมก็เข้าสู่ยุคเอกราชและความขัดแย้งของกัมพูชา ไม่นานก็ได้เกิดการรัฐประหารยึดอำนาจของกองทัพในปีพ.ศ. 2513 ก่อให้เกิดการประกาศเป็นสาธารณรัฐเขมร ซึ่งส่งผลทำให้เกิดสงครามกลางเมืองของกัมพูชา ซึ่งหลังจากนั้นคอมมิวนิสต์เรืองอำนาจ กัมพูชาก็เลยตกอยู่ในกัมพูชาประชาธิปไตย หรือยุคเขมรแดง เป็นยุคแห่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมร จากนั้นก็เข้าสู่สงครามกัมพูชากับเวียดนาม ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ซึ่งสงครามยืดเยื้อไปมาจนทำให้เกิดกระบวนการสันติภาพ หรือ UN ก็เข้าช่วยเหลือและยึดครองกัมพูชาชั่วคราวในปี 1992 จนกระทั่งปี 1993 ได้เกิดการเลือกตั้ง หลังจากนั้นกัมพูชาก็เข้าสู่กัมพูชายุคใหม่ โดยเกิดรัฐประหารในปีพ.ศ. 2540 จากนั้นก็เข้าสู่ยุคพิพากษ์กับเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย ในกรณีพิพากษ์พรมแดนเขาพระวิหารเกิดขึ้น ช่วงนั้นคือไทยและกัมพูชายิงใส่กันแบบไม่หยุดยั้ง และสุดท้ายกัมพูชาก็ได้ดินแดนเขาพระวิหารนั้นไป และกัมพูชาก็ดำเนินประเทศมาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันนั่นเอง 4. พม่า ซึ่งยุคก่อนประวัติศาสตร์ของพม่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 11,000 ก่อนประวัติศาสตร์ถึงปี 200 ก่อนประวัติศาสตร์ หลังจากปี 200 ก่อนประวัติศาสตร์ก็ได้ถือกำเนิดเกิดนครรัฐปยู ซึ่งณขณะนั้นก็ได้มีอาณาจักรมอญ อาณาจักรยะไข่ อาณาจักรภูกาม และแล้วก็เข้าสู่ยุคที่พม่าเรืองอำนาจสุดๆ ในอาณาจักรหงสาวดี ในขณะนั้นก็มีรัชชาน อาณาจักรมายาอู ราชวงศ์ตองอู อาณาจักรหงสาวดีใหม่ ราชวงศ์โกมบง ซึ่งยุคอาณาจักรที่เล่ามาก็มีการต่อสู้ขยายอำนาจกับพื้นที่บางส่วนของประเทศไทยนั่นแหละ หลังจากนั้นพม่าก็เข้าสู่ยุคล่าอาณานิคม ไม่ได้ต่อสู้กับประเทศไทย ไปต่อสู้กับอาณานิคมบริติช หลังจากต่อสู้ได้ไม่นาน พม่าก็เลยตกเป็นเมืองขึ้นของบริติชหรือตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ พอยุคที่ญี่ปุ่นเรืองอำนาจก็ตกเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่น จนญี่ปุ่นพ่ายแพ้ต่อสงครามโลกครั้งที่สอง จากนั้นพม่าก็เข้าสู่ยุคพม่าสมัยใหม่ โดยแต่งตั้งสหภาพพม่าเกิดขึ้น พอคอมมิวนิสต์เรืองอำนาจก็เลยกลายเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยม จากนั้นคอมมิวนิสต์เสื่อมอำนาจก็เลยกลายเป็นสหภาพ Myanmar และมีการปฏิรูปบ้านเมือง จนในที่สุดเมื่อปี 2021 กองทัพพม่าก็ได้ทำการรัฐประหารเกิดขึ้น จนถึงปัจจุบัน นั่นหมายความว่าปัจจุบันพม่าอยู่ในยุครัฐประหารนั่นเอง เป็นยังไงบ้างล่ะกับประวัติศาสตร์ที่แอดกล่าวมาทั้งหมดทั้งมวล หากขาดตกบกพร่องตรงไหน แอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ทำคลิปต่อไปด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ